โอเคครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเริ่มต้นไปเลยนะครับผมมา let's go มันก็จะเด้งเข้าประเทศให้นะครับครับผมก็ ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเปิดกระเป๋าก่อนนะครับผมแล้วก็กดแคปกระเป๋าตรงนี้นะครับ แต่เข้ามาใหม่ๆนะครับ จะไม่มีของแบบนี้นะครับ เข้ามาแรกๆนะครับคนใหม่เข้ามาแรกๆนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ จะมาอยู่ตรงเนี้ยแถวๆนี้แหละนี่ตรงนี้แหละเนี่ยให้ทุกคนแคปนะครับ แล้วก็กดแคปกระเป๋าเสร็จนะครับ ให้กดทุกคนมาครับ มากด delete นะครับ ตรงปุ่มนะครับ delete นี่นะครับ เป็นบัตรนะครับ แล้วก็แคปบัตรไปด้วยนะครับ แคปให้ตรง แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยให้หันหน้าแบบนี้แล้วก็แคปได้เลยนะครับผม แคปเสร็จแล้วก็สามารถส่งตรงยืนยันประชาชนยืนยันพลเมืองได้เลยนะครับผมสำหรับใครทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับ เดินมาตรง NPC ตรงนี้นะครับ กด E นะครับผม เดินมาใกล้ๆมันก่อนนะครับนี่ถ้าเดินประมาณนี้ไม่ติดนะครับ เนี่ยต้องให้เดินมาเห็นชื่อมันก่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดินมานะครับ กดใกล้ๆนะครับ กด E นะครับผม อันแรกเลยนะ ให้ทุกคนนะครับ กดซื้อโทรศัพท์ ให้ทุกคนนะครับ ซื้อโทรศัพท์นะครับ 2,500 นะครับ กดไปเลย กด buy นะครับ กด buy ปุ๊บ แล้วก็มาซื้อตรงบัตรทำงานนะครับ ถ้าไม่มีบัตรทำงานทำงานไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนกดซื้อบัตรทำงานก่อนเลยนะครับผม ธนาคารนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ จะมีเงินอยู่ 200,000 บาทนะครับ แต่ผมใช้ไปแล้วนะครับผม อันนี้เหลืออยู่ 160,000นะครับ ก็ให้ทุกคนซื้อโทรศัพท์ไปเลยนะครับ นำไปซื้อเบ็ดตกปลาด้วยนะครับ ในตกปลา แล้วก็ซื้อเหยื่อตกปลาด้วยนะครับ เหยื่อเราก็ซื้อให้เป็นเต็มแม็กไปเลยนะครับ เพราะว่า มันถ้าตกครั้งหนึ่งเหยื่อเราจะหายไปอันหนึ่งแล้วก็แบบเหยื่อหนึ่งตกได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ต้องซื้อแบบ เยอะๆไปเลยนะครับผมโอเค แล้วเอ้ยในกระเป๋านะครับ ก็จะลืมบอกในกระเป๋านะครับ ก็จะมีพวก ไอ้รถทำงานนะครับแล้วอย่าลืมกดคลิกขวาแล้วก็กด use ก่อนนะครับ ค่อยมีรถนะครับ ถ้ามีแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเดินมาตรงนี้นะครับ กดเบิกรถครับ นี่นะครับ รถก็เราก็จะอยู่ในนี้ครับ 120 โลนะครับ กดอินกระ แล้วก็เบิกยานพาหนะได้เลย รอแป๊บเดียวนะครับผม นี่นะครับ รถประตูไม่ครบสัตว์อ๋อ นี่นะครับ กดล็อกเข็มขัดนะครับ กดตัว B นะครับผม นี่ คาดเข็มขัดนะครับ โอเค เราไปทำงานก่อนได้เลยนะครับ จุดแรกนะครับ จุดทำงานเรานะครับ ง่ายๆครับ ตกปลาครับผม มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตกปลา มันจะมีสะพานยาวมาตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำงานกันเลยนะครับผม อันนี้เบื้องต้นนะครับ ตกปลาครับก็ขับรถมาเลย ถ้าสำหรับใครนะครับมีรถแล้วอย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับเผื่อกันขโมยนะครับกด L นะครับล็อกรถ นี่ล็อกเรียบร้อยนะครับ มันจะมีตกหมึกนะครับตกหมึกแล้วก็ตกกุ้งตรงนู้นตกปลาตรงนู้นนะครับมันก็จะมี ป้ายบอกอยู่นะครับโอเค นี่นะครับ นี่ครับตกกุ้งตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกด E กด E เพื่อตกนะครับอย่าลืมมี เหยื่อ นะครับซื้อเหยื่อก่อนนะครับ กด E นะครับนี่ก็จะทำการตกอัตโนมัตินะครับแล้วก็รอครับ AFK ได้เลย นี่มันก็จะ drop นะครับว่าได้กุ้งขาวนะครับผม มันก็จะ drop มีหลายอย่างนะครับมีกุ้งขาวแล้วก็ปลาแล้วก็ปลากระพงนะครับปลากระพงเป็น item ที่แพงสุดนะครับตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ที่อื่นต่อนะครับตรงนี้ถ้าครบ ตามจำนวน ครบตามจำนวนคือหมายถึงอะไรนะครับให้มันถึง40ตัวนะครับเพราะว่ามันเต็มได้แค่40นะครับแต่ถ้าใคร ของเต็มแล้วนะครับสามารถเก็บของได้ในรถนะครับด้วยวิธีการเดินมาใกล้ๆรถเรานะครับ โอเคเดินมาใกล้ๆรถเรานะครับกด H นี่นะครับเปิด ท้ายรถนะครับเก็บของซึ่งในนี้ผมมีกุ้งอยู่แล้ว120ตัวนะครับ เพราะมันสามารถเก็บได้120โลนะครับแล้วก็เอาออกมานะครับ อันนี้ต้องฟาร์มก่อนนะครับผม สมมติผมมีถึง40ละต่อมานะครับเราจะไปฟาร์มกันที่ ตรงไหนวะ อันนี้ผมจะพาฟาร์มรอบเมืองเลยนะครับรอบเมืองหมายถึงอะไรรอบเมืองไม่ใช่หมายถึงแค่รอบเมืองตรงนี้นะครับ รอบเมืองก็หมายถึงตรงนี้เลยเอาง่ายๆคือรอบ map นั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปฟาร์มที่ ตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ banana นะครับก็คือเก็บกล้วยนั่นเองครับผม โอเค แล้วก็เรามาถึงที่เก็บกล้วยแล้วนะครับผม แล้วก็จอดรถนะครับ อย่าลืมล็อกรถนะครับกด L นะครับ โอเค ลงก่อนล็อกรถนะครับไม่งั้นเราจะติดในรถกด F ลงรถ โอเคล็อกรถก่อน โอเคกดวิ่งมากด E นะครับเก็บกล้วยนะครับรอก่อนครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับกล้วยผมก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เราก็จะไปจุดต่อไปนะครับ เราจะไป จุดต่อไปนะครับเราที่จะไปก็คือ ตรงนี้นะครับ เมืองบนนะครับสตรอเบอรี่เอ้ยองุ่นนะครับ โอเคครับเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับที่ฟาร์มองุ่นครับโอ้คนเยอะมาก โอเคนะครับเราก็จะฟาร์มองุ่นต่อนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับวิ่งมากด E นะครับเหมือนเดิม ต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ เก็บสตรอเบอรี่ต่อนะครับผมสตรอเบอรี่ตรงไหนนะครับตรงนี้ นะครับ โอเค ไปกันเลย
เอาสตรอเบอรี่ไหมครับ
โอเคนะครับกดเหมือนเดิม โอเคนะครับ แล้วก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรา วิ่งลงไปดูก่อน เดี๋ยวถามพี่ก่อนพี่ครับตรงนี้คืออะไรเหรอครับ
ตรงนี้จอดรถดูดครับ มันเป็นแบบเหมือนดูด
อ๋อ
ช่องออโต้
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
อ่า
ครับทุกคนเราก็จะไป กันต่อนะครับ โอเคนะครับผมก็จะไปจุดต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวดูกันนะ นี่อะไรอ่ะ ก็น่าจะไปโพเลยนะครับผมโพก็อยู่ตรงนี้นะครับตรง ที่เราไปนะครับผมตรงตกปลานะครับ แต่จะอยู่หน้าก่อนตกปลาครับผม เดี๋ยวเราไปโพก่อนแล้วก็จะได้ตังมานะครับผมโพก่อนเราค่อยไปขายนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ถึงจุดตกปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยจุดโพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปโพกันนะครับน้ำให้ทุกคนนะครับกดวิ่งมาตรงนี้นะครับ กด E นะครับนี่ครับ Process Shrimp Fruity New กดไปเลยนะครับแล้วก็รอเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ได้โพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดวิ่งมาตรงนี้นะครับ นี่วิ่งมาตรงนี้นะครับ ขายของนะครับ ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขายของครับ ขายของโพลรวม นี่นะครับ ให้คนนะครับ กดแม็กไปเลยนะครับผม เงินที่เราได้นะครับ ก็จะเป็น 14,000 บาทนะครับ ขาย รอบเมืองครั้งเดียวได้ 10,000เลยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ เงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ครับ ตอนนี้เงินผมเป็น 22,000 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาฝากธนาคารกัน แล้วก็ไปฟาร์มอีกรอบนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้เงินเยอะๆนะครับ นี่เห็นไหม ฟาร์มแค่รอบเมืองครั้งเดียวนะครับ ผมได้เป็น 20,000 บาทนะครับผม รวมเงินเก่าด้วยนะครับ ที่จริงเราก็ได้มากแค่ 14,000 นะครับ แต่ ถ้าไปขุดเหมืองขุดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้เยอะอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราฝากเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนขโมยนะครับผม นี่ครับ 20,000 กดฝากไปเลย นี่นะครับ เงินเราก็จะเป็น 180,000 แล้วนะครับผม เราก็สามารถเก็บเงินซื้อรถได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่จุดอื่นนะครับ ถ้าอยากให้ใครสอนอีกก็ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้จุดเบื้องต้นนะครับ จุดสำหรับมือใหม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้สอนอะไรอีกนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบกด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อ EP 2 ครับผม